คิว วินเชื่อมอย่างนี้ก็สวยสิคะ อ้าว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเหมียวสล็อตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Way of the Gillen นะ ซึ่งอยู่บนตารางเกมโบนัสนะทุกคนปะ เราเริ่มกันเลย เราเริ่มกันที่เบ็ด50 บาทนะคะ มาดูซิว่า จะมีลายแตกบ้างไหม โอ้โห scatter 2อ๋อ เกมนี้มีการซื้อ feature เลยนะทุกคน เราจะลองซื้อดีไหม เรา bid น้อยนะ ต้องใช้ปั่นคูณปะ เริ่ม bid 5 บาทเนี่ย scatter 5 ตัวไปเลย เริ่มที่คูณ4นะคะปะ เอา บวกฟรีอีก1อ๋อ คิว อ๋อ วินเชื่อมอย่างนี้ก็สวยสิคะ อ้าว วินอย่างนี้ ไม่ติดแล้ว สวย 788 บาท มา แถมยังได้บวกอีก1 free spin อ๋อ เฮ้ย เอาคูณ25ไป โอ้โห 276 มา บวกอีก1ฟรีป่ะ บวกอีกสัก1ฟรี บวกอีกสัก1ฟรี อ๋อ อย่างน้อยก็โอเคอยู่นะ เจ เอ้ย สวยดิ เอา มา อ๋อ 10 ไม่ลง ได้มา 299 บาท ยังไงคะ เล่นตามเกมโบนัสนะคะ ตารางโบนัสนะคะ ยังไงก็แตกอยู่แล้วได้มา 1,400 โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะคะ ซื้อฟรีไม้หนึ่งจบเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย มีตังกินขนมแล้วนะทุกคน ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ ก็คลิกลิงก์ข้างล่างนะคะ มาสอบถามกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า